สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม อ่าล็อบเตอร์เมืองเหน่อทีวีนะครับนี่บ่อลูกค้านะครับนี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ บ่อนี้ก็ บ่อเยอะมากนะครับลูกค้านี่อันนี้ก็ มีเลี้ยงงัวด้วยนะครับนี่ยังไงครับ ไม่ต้องไม่ต้องตัดหญ้าต้องดายหญ้าครับนี่ครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับงัว งัวเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นงัวไทยนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ น่าจะปล่อยบ่อนี้นะครับนี่ต้องตีน้ำไว้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ราชบุรีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้มัน นครปฐมหรือราชบุรีไม่ทราบนะครับแต่ก็ บ่อเยอะมากนะครับดูนะฮะบ่อกว้างแล้ว โอเค
ไปมันเรื่อยเลย ไม่ไปยุ่งกับของคนอื่นเขาเป็นใช้ได้
พี่ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่อะไรครับเนี่ย
ดอนพรม
ดอนพรม
อ่า
ตำบลดอนพรม
ตำบลดอนคา
บ้านบ้านดอนพรมวัดดอนพรม
อ่า อ่า
ตำบลดอนคาครับอันนี้เจ้าของบ่อชื่ออะไรนะ
อ่า
พี่ เจ้อ้อครับเจ้อ้อ
อ่า
เจ้อ้อคนสวยของเรานะครับ นี่ นี่กำลังเช็คกุ้งเลย อ่ะแล้วพี่เวลาไอ้หญ้าที่อย่างเงี้ยเราต้องตัดไหมไม่ต้องตัดเลย
ไม่ต้องตัดเลย
ปล่อยให้งัวเดินมากิน
ใช่
อ่ะแล้วแล้วไม่เห็นมีขี้งัวเลยครับพี่
น้อยมันไม่ได้ จะน้อย
อืมเนี่ยของ
มาก
ผลของการเลี้ยงงัวนะครับ อ่าแล้วแล้วงัวพี่เลี้ยงขาย
ก็พอนั่นมันเยอะเกินตัวก็ปล่อยไป
ปล่อยปล่อยหมายถึงขาย
ไป ขายไป
อ๋อ
ตัวไหนที่เขาถูกชะตากับคนที่ไปวิ่งร้านก็เอาไป <laughs> ก็ไป
อ๋ออันนี้เป็นงัววิ่งลาน
อ่า
ไม่ใช่งัวแบบงัวเนื้อ
งอพื้นนี่แหละ
งัวไทย
อ่างอไทย
อ๋อ
แต่เพื่อวิ่งร้านชอบมา มั่งของคน
อ๋อ นี่ครับคันบ่อนะครับบรรยากาศดีมากดูนี่ครับดูพี่ก็นั่งนะครับดูดิ เหมือนมีสนามหญ้าในตัว โดยที่ไม่ต้องปลูก ของพี่นี่คันบ่อนี่งัวเดินรอบกินหมดเลยใช่ไหม
ใช่ได้หมด
อ่ะแล้วตอนเย็น แล้วตอนเย็นนี่คอกงัวนะครับนี่
เข้าไปแล้วนั่นเข้าไปอยู่ในคอกแล้ว รอเราปิดประตูเดียว
มันเข้าไปเอง
อ่า เนี่ยเข้าไปหมดแล้วนะ
อ๋อเอานั่นมันมันเข้าไปเองใช่ไหมพี่
เข้าไปเองแล้ว
อ๋อเออดีนะ
ถึงเวลาก็ถ้าถ้า มืดแล้วไม่ปิดเขาก็กระจายออกเป็นเก่า
เหรอ
อ่า
อ๋อ
เข้าไปแล้ว
แล้วพี่มีงัวกี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้เหลือกี่ตัวเหลือยี่สิ เท่าไหร่ยี่ประมาณยี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัว ยี่สิบสี่ตัวนี่มันพอดีกับ balance กับไอ้ที่หญ้านี่มีใช่ไหม
ก็ ก็พอดีหน้าแล้งหน้าแล้งไม่พอ
เราต้องทำยังไงนะถ้าเกิดไม่พอ
ไม่พอก็ต้องซื้อฟางไว้เตรียมไว้ให้มันใหม่
อ๋อเสริมเสริมด้วยฟาง อ๋อ
ถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยพอเนี่ยหญ้าขึ้นเงี้ย ดูเลย
เอาแล้วมันไปลงเล่นน้ำอะไรอย่างงี้ไหมมีผลไหม
ไม่มี
เออ
อ่าไม่ค่อยลงหรอก
เหรอ
นอกจากหญ้าอยู่เกาะกลางงั้นนะข้ามฝั่ง ไปกินเกาะกลาง
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอย่างนั้นน่ะเดินข้ามบ่อกันพอข้ามตัวมันก็จะไปกันหมดฝูงอ่ะ
เดินข้ามบ่อไปเลยอ่ะ
อ่า
เอาน้ำไม่ท่วมมันเหรอ
ไม่เป็นไรมันมันก็ว่ายลูกวัวเล็กๆคนยังว่ายไม่ทันเลย
เหรอ โอ้โห
นี่ก็คือ
อันนั้นบ้านพี่ใช่ไหมครับเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้บ้านสวยนู่นครับบ้านบ้านเจ้าของบ่อกุ้งนะครับ
ลูกวัวปู
อืม นี่พื้นที่นี่กี่ไร่นะพี่เฉพาะโซนเนี้ยโซนที่เลี้ยงวัวยี่สิบสี่ตัวเนี่ย
อันนี้มันเก้าสิบ
ฮะ
เก้าสิบไร่
โซนนี้เก้าสิบไร่
อ่า
มีกี่บ่อครับพี่
พอละสิบไร่
บ่อละสิบไร่
ตรงนี้ แล้วก็ไปถึงเล็กๆตรงนี้ซอยก็
อืมบ่อละสิบไร่โซนนี้เก้าสิบไร่เลี้ยงวัวยี่สิบสี่ตัวมันจะ balance กันพอดีหญ้าไม่ทันขึ้น ไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัด
อ๋อ เดี๋ยวผมต้องเอาไปเลี้ยงบ้างนะเนี่ย <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าโอ้โหแจ๋วนะครับ
ใช่
ถือว่าเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรมัน มัน balance กันพอดีไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าหญ้านี่พี่ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลยใช่ไหม
ไม่ฉีดเลย
ไอ้พวกมากงมาเก็ตอะไรพวกยาฆ่ายงฆ่าหญ้าไม่ต้องฉีดเลย
ไม่เคยเลยตอนเมื่อก่อนที่ไม่มีงัวนะรถปิกอัพวิ่งกับติดยันไฟอะความสูงของหญ้า
เหรอ
อ่าแล้วก็แฟนก็ซื้อชุดแรกอะ งัวมาละอ้วนตูดแบน
เหรอ
แต่ฉันขี้เกียจไงทีแรกโอ้
<laughs>
มาก็นี่ก็ไปเอามาเหมาฝูงมาฝูงมาทีแรกก็หกเจ็ดตัวไปแล้ว
โอ้ ถือว่า
สบายเลยกินวันนั้นมันกินชนะนะโอ้โหแค่นี้
แล้วมันมีอุปสรรคอะไรไหมเลี้ยงงัวกับเลี้ยงกุ้งมันมันมันทำความเดือดร้อนกับกุ้งไหม
ไม่มีอะนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะมีแต่พวกไอ้อะไรอะไอ้ที่มาตรวจบ่ออะ ไอ
เอ่อจี
้
เอ็ม พี
อ่า
อ๋อประมง
เออน่าละ
อ๋อ อ๋อคือเขาว่ามันไม่ได้มาตรฐาน
ใช่มันสกปรก
มันสกปรก
เออ
สุขอนามัยไม่ได้
อ่า
แต่อันนี้มันพึ่งพา
พึ่งพากัน
พึ่งพากันเนาะ
สารเคมีเราก็ไม่ได้ใช้แต่มันไม่น่าจะจะสกปรกกันนะ
เออ อ่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติอ่ะเออ
เออถ้าเกิดใช่ไหมมันมันมันคือมันปลอดภัยกับผู้บริโภค
ใช่
ใช่ป่ะพวกไอ้ ยาฆ่าหญ้าอันนี้เป็นยาดูดซึม
ใช่
เนาะ
อืม
เนี่ยก็มีใบตีน้ำนะครับเนี่ย เรียกว่านั่งอยู่เงี้ยมันเหมือนแบบนั่งที่สนามหญ้าเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูหญ้าเลยครับนี่ครับหญ้าสวยงาม คือมันเตียนพอดีนะ ถ้ามันตัดก็คือมีตัดต้นใหญ่ๆอย่างเช่นพวก
เนี่ยไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรตัวผีน่ะไอ้ต้นเขียวๆนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะ
อ่า
เนี่ยเหรอ
อ่า
ไอ้นี่งัวไม่กิน
มันก็พอมันหญ้ามันหมดมันก็เอาหญ้าอ่อนๆไปกินเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไรกินก็ต้องเอา
แล้วพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
ที่ถอน
พี่ทอนนะครับพี่ทอนถ้าทำเป็นคนอารมณ์ดีมาก นี่ครับก่อนจะปล่อยกุ้งก็มีหวานเกลือใช่ไหมพี่
ใช่
ครับนี่ อันนี้ก็หมานะครับ บรรยากาศยามเย็น นะครับท้องทุ่งบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับอันนี้เราอยู่ บ้านดอนพรม อำเภอเออตำบลดอนคา
อ่า
นะครับ อำเภอเมืองเอ้ย
พอ
อำเภอบางแพ
อ่า
จังหวัดราชบุรี
ได้เลย
ครับอันนี้ฟาร์มพี่ สุด
อ๋ออ๋อ
อ่าฟาร์มฟาร์มเจ้อ้อนะครับ อ่า
ลูกน้องลูกน้อง
นะครับ ฟาร์มเจ้อ้อ เจ้อ้อได้เท่าไหร่ครับเนี่ยครบไหม ครบกดเครื่องคิดเลขนะครับ ไม่รู้ผมต้องคืนตังค์หรือเปล่าเนี่ย
แปดสิบแปดมือก็ได้นะ
อ่าตอนนี้ครับ เจ้อ้อเขาจะบอกเคล็ดลับในการปล่อยกุ้งที่ให้มันติดดีนะครับเจ้อ้อนี่เลี้ยงกุ้งประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับสองร้อย สองร้อยกว่าไร่นะครับ อ่าเจ้อ้อปล่อยกุ้งติดดีเคล็ดลับคืออะไรบ้าง
เอ่อก็อุณหภูมิน้ำค่ะ มันก็
อุณหภูมิน้ำเนาะ
ต้องไม่สูงต่ำกันมากต้อง
อ่า
เท่าๆกันแล้วก็ pH
อ่า แล้วก็ pH pH อยู่
pH pH นี่สำคัญถ้า pH ต่ำมันเปอร์เซ็นต์ติดนี่ยาก
ครับ
น้อยติดน้อย
อ๋อ ติดน้อย
เปอร์เซ็นต์ติดน้อย pH ต้อง
ครับ
ต่ำต่ำอย่างน้อยต่ำต่ำก็ต้องเจ็ดจุดแปดอ่ะที่คืออย่างต่ำอะนะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดจุดแปดช่วงไหนพี่
ช่วงช่วงเช้านะ
ช่วงเช้าช่วงเช้าเจ็ดจุดแปด
ถ้า อาทางบ่ายคือแปดไม่เกินแปดสามตรงเนี้ยถือว่าน้ำแปดแปดได้กำลังดีปล่อยกุ้งเนี่ยจะติด
แปดสาม อ๋อ อันนี้เคล็ดลับของฟาร์มนี้เลย
แต่ถ้า ถ้าปล่อยแต่เช้านะ pH เกิดน้ำมันใหม่เนี่ย น้ำมันยังใสใช่ป่ะ pH มันก็ไม่ได้ไม่สูง
ครับ อืม
เปอร์เซ็นต์ติดก็จะน้อย แต่ถ้าน้ำที่เตรียมมาดีแล้วอ่ะ
อืม
pH ได้ เจ็ดจุดแปด ในตอนเช้าอ่ะอันนี้ก็ติดแน่นอน
อืม
แต่ถ้าไม่มีการใส่ปูนไม่เตรียมน้ำไม่วัด pH ไว้ก่อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ติดน้อย
ติดน้อย
ติดน้อยแน่นอนอันนี้เรื่องเรื่องแรกเลย
อ๋อ แน่นอน ก็คือหัวใจหลักก็คืออุณหภูมิต้องให้ใกล้เคียงกับ อ่า
ไม่สูงต่ำกันเกินสักสองนะ
อ่ากับในถุงกับในน้ำครับ
ก็ เออคือเนี่ยตอนเนี้ยบ่ายเนี่ยน้ำร้อนพิษแต่ในถุงพี่มาน้ำเย็น
อืม อ่าครับ
ปล่อยไปก็นิ่งแล้วก็
นิ่ง
เกิดปรับตัวไม่ทัน
ครับ
แล้วกุ้งขาวเนี่ยไม่ติดเลยนะถ้าถุงแบบว่าน้ำขุ่น
อืม ครับ
กับน้ำถึงตอนเย็นนะถ้ากุ้งขาวนี่ไม่ติดเลย
อืม
ไม่ได้
แล้วก็ pH ก็คือเน้นก็คือตอนเช้านี่ก็ประมาณ
พี เอช
เจ็ดจุดแปด
อ่าตอนเช้าแต่ถ้าบ่ายมันก็จะไปตกไปแปด
ครับ แปด แปดจุดสาม อะไรเงี้ย
ไม่เกินนี้
อ๋อถ้าถ้าเกินนี้ก็ไม่ดี
ไม่ดีแล้ว
ครับ ถ้าเกิด pH มันตกก็ต้องปรับเอาปูนปรับ pH
ทำอะไรก็ทำก่อนจะมีลูกกุ้งอ่ะขอทำปู
มาเพิ่ม <laughs> ทำอะไรก็ทำก่อนนะ
ถ้ามีลูกลูกกุ้งแล้วใส่ปูนไม่ได้เลย
ใช่
โดนปูนไม่ได้เลยโดนนิดเดียวนี่ตายเลยหงิกเลย
อ๋อ ครับ
พอเกิดลูกกุ้งปล่อยไปแล้ววันนี้พรุ่งนี้ พีเอชต่ำเอาปูนมาลงเนี่ย
อืม
ไปเกาะตัวกุ้งเสร็จ ตายหมดเลยอ่ะ
อ๋อครับอันนี้เราถือว่าเป็นเคล็ดลับของเจ้อ้อเลยนะครับอันนี้ผู้จัดการฟาร์มคนใหม่นะครับเนี่ยลูกชายของเจเขา ครับไม่รู้ชื่ออะไรครับเนี่ย อิท อิทธิพลางกูล
ใช่แล้ว
อิทธิกรอิทธิกรครับครับ นี่บอร์ดนี้ให้เขาปล่อยให้เขาเลี้ยง
โอ้ละเอียด
ครับ
งั้นคงไม่นับหรอกไม่นับ
<laughs> อ้าวอ้าวถ้าเกิดนับได้ลดไง <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้อาหารหนึ่งลูกแล้วใช่ไหม
ไม่นับก็ได้เรือใช่ไหม
อิทธิกรใช่ไหมอ่าอันนี้มันเป็นเทคนิคสำหรับผมนะผมประหยัดค่าใช้จ่ายไปแล้วอ่า ครับก็โอเคขอบคุณมากครับกับสำหรับเจออนที่ให้ความรู้กับเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งด้วยกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับเจครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ